เจริญสุขสวัสดี วันนี้ก็วันเสาร์ที่ 26 กันยายน 2563 ถือว่าวันนี้หลวงนาก็ได้พาพระไปสอบนักธรรมตรีที่วัดหน้าพระธาตุอำเภอนครไทย ก็ไม่ได้อยู่กุฏิไม่ได้อยู่วัด ก็พอดีกลับมาถึงนะกลับมาถึง ทางร้านต้นธรรมก็ได้โทรมาแจ้งหลวงนาว่าทางร้านขอถวาย สังฆภัณฑ์นะ กับพระอาจารย์ให้ได้ใช้สอย แต่ก็ไม่รู้หรอกว่าโยมเขาส่งอะไรมาให้แต่พอมาถึงปุ๊บพอเปิดกล่องดูนะ มีการแพ็คของมาอย่างดีนะ พอเปิดกล่องมาดูก็ได้เห็นเป็นบริขารนะ เป็นบริขารเป็นกระเป๋านะเป็นย่ามนี่แหละนะเป็นย่ามรุ่นพิเศษ นะทำจากผ้าร่มเนื้อดีมากเลย นะเนื้อดีมาก ตีนตุ๊กแกเอ่ยแล้วก็ เชือกร่มต่างๆงานรายละเอียดต่างๆ ก็ถือว่าดีมากเลยอ่ะ ฝีเข็มเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ย เป็นงานประณีต นะเป็นงานประณีตซึ่งแตกต่างจากท้องตลาดที่เขามีขายกันเนาะ กระเป๋ารุ่นนี้ใบนี้นี่ย่ามแบบนี้นี่หลวงนาก็ถือว่าเป็นใบแรกนะที่หลวงนาได้ใช้ก่อนหน้านี้หลวงนาก็ใช้ของศูนย์บริขารธุดงค์ทั่วๆไป อันนี้ก็เป็นลักษณะแบบกระเป๋าพองเลยนะพอง ใส่บาตร9นิ้วได้นะใส่ลงไปพร้อมกับขาบาตรเลยก็ได้นะ ก็ดีไซน์ออกมา แบบดีมากเลยเพื่อให้คล่องตัวในการใช้งานของพระเจ้าพระสงฆ์ นะหลวงนะก็ต้องขอขอบคุณทางร้าน ต้นธรรมนะสังฆภัณฑ์ นะตั้งแต่ได้มีโอกาสรู้จักตั้งแต่ได้มีโอกาสอุดหนุนนะซื้อกลด นะซื้อกลดซื้ออะไรต่างๆเนี่ย ก็ได้เอามาใช้เองด้วย นะก็สินค้าดีมีคุณภาพ ดีไซน์ออกมาสวยมากเลยนะคล่องตัวแล้วก็มีการซับโฟม นะกันกระแทก นะช่วยถนอมบริขาร นะโดยเฉพาะบาทขาบาท นะปกติขาบาทเวลาจะเดินทางเนี่ยมันก็จะโผล่ออกมานอกตัวย่ามเนาะย่ามรุ่นเก่าๆที่เราเห็น แต่ถ้าเกิดทางร้านได้ดีไซน์กระเป๋าแบบนี้ออกมาเราก็สามารถใส่ขาบาทลงไปในย่ามแบบนี้ได้เลย นะโดยที่เพราะขาบาทของพระทุกวันเนี่ยราคาสูงนะบางขาเนี่ยมูลค่า 7,000 7,500 นะขาบาทบางขาเนี่ยแพงกว่าบาทพระอีกนะแพงกว่าตัวบาทอีกนะ ก็พยายามคิดค้นนะพยายามดีไซน์งานออกมาให้คล่องตัวกับการใช้งานของพระเจ้าพระสงฆ์ในกิจธุดงควัตรนะหลวงนาก็ต้องขออนุโมทนาด้วยย่ามรุ่นนี้ถือว่า สุดยอดมากพอดีมือจับมือถือแล้วก็มีมืออยู่ข้างเดียวก็เลยไม่สามารถที่จะรูดซิปให้ดูได้ ต้องทำยังไงก็ไม่รู้เนี่ยนะ เนี่ยข้างในก็ดูดีมากเลย ข้างในประโยชน์การใช้สอย ก็ครูบาอาจารย์รูปไหนสนใจนะครับก็ลองไปหาดูได้นะที่ร้าน นี่ ต้นธรรม ต้นธรรม เพราะว่า รายการแต่ละอย่างที่สั่งโยมมาเนี่ยก็ล้วนแต่เป็นของที่มีคุณภาพซึ่งมันจะแตกต่างจากงานทั่วๆไปเนาะ ก็อะไรดีเราก็บอกกันเนาะ อะไรดีเราก็บอกต่ออะไรไม่ดีไม่มีคุณภาพเราก็บอกกัน <laughs> จะได้ไม่หลงไปซื้อ แต่อะไรดี เราก็บอกต่อแล้วก็ของทุกอย่างเนี่ยก็จะเป็นของที่ซื้อมาใช้เองนะ เนี่ยดูข้างในสิเนี่ยข้างในแบบสวยมากเลยอ่ะเนี่ยดูงานประณีตอ่ะ งานไม่ใช่งานโหลอ่ะเนี่ยการเข้าคุ้นขอบคุ้นอะไรเนี่ยเรียบร้อยมากเลยอ่ะ แล้วผ้าร่มนี่อย่างดีเลยอ่ะ เนี่ยข้างในมีซิปนอกมีซิปในมีกระเป๋าลับโอ้เยอะ พระคุณเจ้ารูปไหนที่กำลังหาบาตรหาย่ามบาตร รุ่นที่ออกมา คล่องตัวกับการใช้งานในกิจธุดงควัตรรุ่นนี้โอเคนะครับครูบาอาจารย์ทั้งหลาย เนี่ยเพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นถนอมบริขาร ไม่ว่าจะเป็นขาบาทไม่ว่าจะเป็นตัวบาตร แล้วก็บริขารอื่นๆ เนี่ยพอบรรจุของจนตุงก็จะเป็นสี่เหลี่ยมน่าใช้เลยนะ กระทัดรัด ถือว่าดีมากเลย เนี่ยการเย็บคุ้นเข้าขอบเข้าอะไรเนี่ยการเดินฝีเข็มฝีจักรเนี่ยปราณีตนะปราณีต เพราะว่าหลวงน้าเนี่ยทำงานตัดเย็บมาเนาะแล้วก็ยังทำงานอยู่เย็บจีวรเย็บอะไรทุกอย่างเนี่ย งานปราณีต ถ้าอะไรถ้าเราบอกว่าปราณีตแล้วเนี่ยก็ต้องฟังนะ <laughs> เพราะเราทำของใช้เองทำบริขารใช้เอง บริขารชุดนี้ย่ามบาทนิยมก็ส่งมาถวายเนาะนำมาถวายหลวงนะก็ขออนุโมทนา นะให้ ผู้ประกอบการร้านต้นธรรมสังฆภัณฑ์ มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญมีแต่ความคล่องตัวรุ่งเรืองร่ำรวย นะแล้วก็ได้ผลิตบริขารดีมีคุณภาพแล้วก็คล่องตัวต่อการใช้งานในกิจธุดงควัตร ของพระเจ้าพระสงฆ์ นะตลอดไปเนาะ ทีนี้ย่ามว่าโอเคแล้วนะว่าสุดยอดแล้วนะเรามาดูกระเป๋าจิงโจ้เนี่ยกระเป๋าจิงโจ้ กระเป๋าจิงโจ้นี่ สุดยอดมากเลย นะชอบมาก กระเป๋าจิงโจ้เนี่ยเป็นผ้าชนิดเดียวกันกับที่เอามาทำกระเป๋าเอามาทำย่ามบาตรนะ เรื่องซิปนี่รูดแบบไม่ติดเลยรูดปื๊ดรูดปื๊ดเลยนะซิปเนี่ย ไม่ติด ด้านหน้าก็ใส่มือถือไม่ต้องมีตีนตุ๊กแกแบบเอาแบบพร้อมใส่ ลงไปแล้วก็พร้อมจกออกมาใช้โดยที่ไม่ต้องมีตีนตุ๊กแก ถ้าเกิดไม่สะดวกด้านหน้ามีกระเป๋าด้านข้างนี่ด้านข้าง นี่รูดแล้วก็เอาใส่ด้านข้างได้เลย ก็คือว่าจกใช้งานอะไรนี่ง่ายสะดวก ข้างในนี่ก็ดูบุผ้าบุอะไรมาเป็นงานปราณีตมาก เนี่ยการเดินฝีเข็มอะไรนี่ปราณีต ซิปก็จับถนัดมือมาก สามารถใส่ของให้พองได้ขนาดนี้เลยนะ แต่เราใส่ของใช้จริงเราก็ไม่ได้ใส่ขนาดนั้นนะ ใส่บริขารเล็กๆน้อยๆใส่เอกสารสำคัญใบสุทธิ กระเป๋าอะไรต่างๆเนี่ย โอ้ดีมากเลย <laughs> ถือว่าเป็นกระเป๋าจิงโจ้รุ่นพิเศษ นะครูบาอาจารย์รูปไหนสนใจก็นี่เลยนะ เข้าไปที่เพจต้นธรรมบริขารธุดงค์เนี่ย สวยมากสุดยอดมาก ส่วนผ้านิสีธนะก็ดีมากเลยนะดีมากมีถุงสำหรับใส่ นะก็เป็นผ้านิสีธนะ2ชั้น ชั้นที่จะปูลงนี้ก็จะเป็นชั้นผ้ายางกันน้ำอย่างดี นะ โอ้ส่งแต่ของดีของปราณีตมาให้อนุโมทนานะ ให้มีแต่ความรุ่งเรือง ให้ธุรกิจการงานเจริญก้าวหน้า นะผู้ประกอบการก็ขอให้มีสุขภาพดีมีแต่ความคล่องตัว พนักงานทุกคนก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ นะได้อยู่กับงานนะที่จะได้ให้พระภิกษุได้ใช้ให้เกิดประโยชน์นะก็ขออนุโมทนาสาธุ แม้แต่ถุงใส่ผ้าปูนั่งเขาก็ยังทำด้วยความปราณีตดู รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ย เขาไม่มองข้ามเลยดีมากดีมากอนุโมทนานะให้ขอให้รักษาคุณภาพอย่างเงี้ยไปนานๆไปให้ตลอดเลย นะเพราะว่าตลาดของบริขารธุดงค์เนี่ยเขาวัดกันที่คุณภาพเขาแข่งขันเรื่องคุณภาพ แล้วคุณภาพดีมันก็จะนำมาซึ่งการบอกต่อนะนำมาซึ่งการบอกต่อ ในส่วนของตัวหลวงนาเองหลวงนาก็ปลื้มใจดีใจที่ญาติโยมนำของดีๆ เกรดแบบนี้มาถวายเพราะว่าของแบบนี้เนี่ยแม้แต่หลวงนาทำใช้เองก็ไม่สามารถที่จะทำใช้ได้ เครื่องมืออุปกรณ์อะไรมันก็ไม่ครบไม่พร้อม โยมนำมาถวายหลวงนาก็ดีใจมากเลยเพราะว่าในชีวิตก็ไม่เคยใช้ย่ามดีขนาดนี้ <laughs> อนุโมทนาจ้าสาธุสาธุขอบคุณแล้วขอบคุณอีกอนุโมทนาแล้วอนุโมทนาอีก ของก็ดีจริงๆอนุโมทนาสาธุ ขอบคุณมากนะเจริญพรจ้า